สวัสดีค่ะนักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่าน กลับมาพบกับคุณครูพัชริยาคำชูกันอีกเช่นเคย ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากที่นักเรียนได้อ่านเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์จบแล้ว ในชั่วโมงนี้คุณครูจะมอบหมายใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ เป็นใบงานการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวละคร สถานที่ เวลา เหตุการณ์แบ่งเป็น2เหตุการณ์นะคะ มีเหตุการณ์ที่1 เหตุการณ์ที่2 ผลสุดท้ายของเรื่อง และข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว นักเรียนควรจะสรุปลงในกระดาษแผ่นนี้นะคะ เพื่อเป็นความรู้นักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีใบงานนี้ให้นักเรียนสามารถทำลงในสมุดได้นะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่และส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ